วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับผมเฮียโจบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะครับก็จะมาทำการวิเคราะห์ฟุตบอล ห้า คู่กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นฟุตบอลคู่เล็กนะครับผมไม่มีฟุตบอลคู่ใหญ่เลยนะคู่เล็กทั้ง ห้า คู่เลยนะอ่ะและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังการวิเคราะห์นะครับมาดูดีกว่าว่า ห้า คู่ที่เฮียโจให้ไปเมื่อวานนะครับผมมีคู่ไหนเข้าคู่ไหนเสียกันบ้างมาสรุปกันครับบอลเมื่อวานนะครับผมมาเริ่มกันที่คู่แรกกับศึก เอฟ เอ ครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่ลิเวอร์พูลนะครับจบเกมผลปรากฏว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถเปิดบ้านดับลิเวอร์พูลไปที่ สี่สาม นะครับบอกได้เลยว่าเกมนี้โคตรมันนะครับผมแต่ใครที่ตามคู่นี้เสียนะครับ คู่ต่อมาเป็นเชลซีพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เชลซีจบเกมผลปรากฏว่าเชลซีก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ไปที่ สี่สอง คู่นี้กินเต็มพร้อมสกอร์สูงครับ คู่ต่อมาเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับผมระหว่างเวสต์แฮมพบกับทางด้านของแอสตันวิลล่าคู่นี้เนี่ยเฮียโจให้วางไปที่เวสต์แฮมนะครับจบเกมผลปรากฏว่าคู่นี้ก็เสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเท่ากับว่ายกนะครับผมสำหรับคู่นี้คู่ต่อมาเป็นไฟรบวกพบกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับผมคู่นี้เฮียโจให้ต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นจบเกมผลปรากฏว่าเลเวอร์คูเซ่นก็บุกมาเอาเอาชนะทางด้านไฟรบวกไปที่สองประตูต่อสามนะครับผมคู่นี้ก็ยกนะครับผมแล้วก็สกอร์สูงด้วย คู่ต่อมาครับผมเป็นบรูเซียดอร์ทมุนด์พบกับทางด้านของไอแทคแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เฮียโจให้รองไปที่แฟรงก์เฟิร์ตจบเกมผลปรากฏว่าดอร์ทมุนด์ก็เปิดบ้านตบแฟรงก์เฟิร์ตไปที่ สามหนึ่ง คู่นี้เสียนะครับสรุป ห้า คู่ที่ให้ไปเมื่อวานนะครับผมเข้า หนึ่ง ยก สอง แล้วก็เสียไปที่ สอง เกมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามารับชมรับฟังการวิเคราะห์ของวันนี้กันครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับผมกับศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกระหว่าง ยู ที เอ อารัสพบกับวารุนทารีเตะกันที่สนามฟรานซิสฟอนนอยมันเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะครับราคาบอลเปิดมาที่ ยู ที เอ อารัสเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับ มาดูตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้าน ยู ที เอ อารัสลงเตะมา สามสิบ นัดชนะมา สิบ เสมอ สิบ แพ้ไป สิบ ได้มา สามสิบหก เสียไป สี่สิบสาม นะครับผมมีอยู่ สี่สิบ แต้ม ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ เก้า ส่วนทางฝั่งวารุนทารีนะครับผมลงเตะมา สามสิบ นัดชนะมา หก เสมอ สิบ แพ้ไป สิบสี่ ได้มา สามสิบเอ็ด เสียไป สี่สิบเก้า มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบห้า ผลงานการพบกันของคู่นี้ สิบ นัดหลังสุดนะครับผมเป็นทางฝั่ง ยู ที เอ อารัสที่ทำได้ดีกว่านะครับผมโดยเอาชนะทางด้านของวารุนทารีไปที่ สาม เกมเสมอไป ห้า เกมแล้วก็แพ้กับวารุนทารีไปที่ สอง เกมนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง ยู ที อารัสนะครับผมที่บุกไปตบวารุนทารีมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งด้วยนะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าถิ่นอารัสนะครับผม สิบ นัดชนะมา ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สี่ ทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปแพ้ให้กับดินาโมบูคาเรสต์มาที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งวารุนทารีนะครับผม สิบ นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเสมอ ห้า แพ้ไป ห้า นะครับทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมจบเจ้า สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของพวกเขาก็เปิดบ้านเสมอกับยูนิเวอร์ซิตาเตียคูดมา ศูนย์ศูนย์ นั่นก็ทำให้พวกเขาเนี่ยหยุดสถิติแพ้ติดต่อกันมา สี่ นัดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้าน ยู ที เอ อารัสกันบ้างนะครับผมในบ้านของพวกเขา สิบ นัดชนะมา หก เสมอ สี่ ยังไม่แพ้ใครทำเงินในบ้านไปที่ เจ็ด เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ สอง เกม สอง เกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านก็ชนะรวดทั้ง สอง เกมนะครับในบ้านเนี่ยถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับส่วนทางฝั่งวารุนทารีนะครับผมในฐานะทีมเยือน สิบ นัดชนะมา สอง เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ ทำเงินนอกบ้านไปที่ สาม เกมจบเจ้า สาม เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับ ห้า เกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยแถมแพ้ไปถึง สี่ เกมแล้วนะครับสำหรับทางด้านของวอรุณทารีมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผม ยู เอ ที อารัสเนี่ยอยู่ในสภาพความพร้อมจัดหนักจัดเต็มนะครับตามระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง เกมรุกจะใช้อันเดรฟาบี้เป็นตัวทำเกมด้านหลังเอนดริกโอมันดี้และเควินลุคคาเซนนะครับแดนกลางตัวหลักอย่างคาราดิโอมิคอฟสกี้ก็พร้อมลงสนามทำเกมส่วนทางฝั่งวอรุณตารีนะครับผมเกมนี้จะไม่มีทางด้านของอันเดรียสนิด้าผู้เล่นปีกที่มีอาการบาดเจ็บส่วนที่เหลือก็อยู่ในสภาพพร้อมรบนะครับตามระบบ สาม สี่ สาม สามประสานกองหน้าจะเป็นทางด้านของอังเดดูมิแดอดัมเนเมกและโรเบิร์ตโปเปสคูนะครับ ยู ที เอ อารัสแพ้มา สอง ใน สาม นัดในลีกนะครับยังไงก็ตามเนี่ยแปดเกมหลังในลีกพวกเขาก็ชนะถึง ห้า ขณะที่ฟอร์มเกมเหย้าก็ไม่แพ้ในลีกมา แปด เกมติดต่อกันนะครับส่วนทางฝั่งบูรุนทารีไม่รู้จักคำว่าชนะมาแล้ว สิบเอ็ด เกมแล้วในลีกขณะที่ฟอร์มเกมเยือนก็แพ้ไป สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดนะครับตามฟอร์มเนี่ย ยู ที เอ อารัสดูดีกว่าพอสมควรนะครับที่น่าสนใจคู่นี้เนี่ยเพิ่งจะเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นทางฝ่าย ยู ที เอ อารัสนะครับผมที่บุกมาชนะโวลุนทารีกลับมาเจอกันคราวนี้ทางด้านของอารัสที่ฟอร์มดีกว่าก็น่าจะย้ำชัยไปอีกนะครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่ ยู ที เอ อารัสสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอารัสจะเปิดบ้านตบทางด้านของโวลุนทารีไปที่ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ต่อมาก็ยังอยู่กับศึกโรมาเนียซุปเปอร์ลีกนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างปีโตรูโปเอสติพบกับ ซี เอส คลาอิโอวาเตะกันที่สนามซาเตโอนูนอิไรโออาน่าเวลาตีหนึ่งครึ่งราคาบอลเปิดมาที่เปโตรุนเป็นฝ่ายต่อปอปอนะครับมาดูตารางคะแนนของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านปีโตรุนโปเอสติลงเตะมา สามสิบ นัดชนะมา เจ็ด เสมอ สิบสี่ แพ้ไป เก้า ได้มา ยี่สิบเก้า เสียไป สามสิบสอง มีอยู่ สามสิบห้า แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ สิบ นะครับส่วนทางฝั่งคาอิโอวาลงเตะมา สามสิบ นัดเท่ากันชนะมา เก้า เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเจ็ด ได้มา สี่สิบสาม เสียไป ห้าสิบ มีอยู่ สามสิบเอ็ด แต้มตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับผลงานการพบกัน เก้า นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะอย่างละ สี่ เกมนะครับผมแล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกมเกมล่าสุดก็เป็นทางฝั่งคลาโอวานะครับผมที่เปิดบ้านตบทางด้านของปิโตรูไปที่สองประตูต่อศูนย์มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านปิโตรูนะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา สอง เสมอ สอง แพ้ไป หก ทำเงินไปที่ สี่ เกมจบเจ้า หนึ่ง เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้กับเซฟซี่มา หนึ่งสอง ทำให้ สี่ เกมหลังสุดของปิโตรูก็แพ้รวดทั้ง สี่ เกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งไคโอวานะครับผม สิบ นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป แปด ทำเงินไปที่ หนึ่ง เกมนอกนั้นเสียหมดทั้ง เก้า เกมเลยนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ให้กับ ซี เอส ไคโอวามา หนึ่งประตูต่อสองนะครับทำให้ หก เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาก็ยังชนะใครไม่ได้นะครับผมแถมแพ้ไป ห้า เกมแล้วนะมาดูเกมในบ้านของทางด้านปิโตรูนะครับผมในบ้านของพวกเขา แปด นัดชนะมา สาม เสมอสองอ่าแพ้ไป สาม นะครับทำเงินในบ้านไปที่ สี่ เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับสองเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็แพ้รวดทั้ง สอง เกมเลยนะส่วนทางฝั่งไคโอวาในฐานะทีมเยือนนะครับผม สิบ นัดชนะมา สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป เจ็ด ทำเงินนอกบ้านไปที่ สาม เกมนะครับผมแล้วก็เสียไปที่ เจ็ด เกมนั่นเองนะครับห้าเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนของพวกเขาก็แพ้รวดทั้ง ห้า นัดถือว่าฟอร์มย่ำแย่มากๆเลยนะมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง สอง ทีมนะครับผมปีโตรุนสภาพทีมวันนี้พวกเขาก็ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับโดยตัวหลักเนี่ยก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอัลบินเบริชาอเล็กซานดูมูซี่และทาคาโยกิเซโตะส่วนไคโอวาสภาพทีมวันนี้พวกเขาเนี่ยไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรเหมือนกันนะครับโดยตัวหลักอย่างออเรเลียนชิตูดากอสอัลบูและยาซิเน่บาฮาซ่าก็ยังพร้อมลงสนามช่วยทีมเช่นเดิมเจ้าถิ่นปิโตรุนฟอร์มห้านัดหลังสุดในลีกชนะมาหนึ่งและแพ้ไปสี่นะครับโดยเกมนัดล่าสุดในลีกเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้ให้กับเซฟซี่มาหนึ่งประตูต่อสองส่วนทีมเยือนไคโอวาฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ชนะมาหนึ่งและแพ้ไปสี่นะครับโดยเกมนัดล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านแพ้ให้กับ ซี เอส ไคโอวามาหนึ่งประตูต่อสอง ราคาเปิดมาให้ปีโตรุนเนี่ยเป็นฝ่ายต่อปอปอดูแล้วยังไงก็ต้องต่อละครับผลงานโดยรวมของเจ้าถิ่นปีโตรุนก็ดูดีกว่าพอสมควรนะครับหลังจากที่ทีมเยือนไคลโอวาพวกเขาไร้ชัยในลีกติดต่อกันมาหกเกมแล้วนะครับแถมยังเป็นการแพ้ไปถึงห้านัดวันนี้ก็ดูแล้วปีโตรุนได้ลงเล่นในถิ่นของตัวเองก็น่าจะมีทีเด็ดพอในการเก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่ปีโตรุนแต่ก็ที่ผมคาดการณ์นะครับปีโตรุนจะเปิดบ้านเชือดทางด้านของไคลโอวาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คู่ต่อมาเป็นศึกลีกทูของอังกฤษนะครับระหว่างคาวเร่พบกับสต็อกพอร์ตเตะกันที่สนามบอร์ดฟิลด์สเตเดียมนะครับผมเวลาตีสองสี่ห้านาทีราคาบอลเปิดมาที่สต็อกพอร์ตเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านคาวเร่ทาวลงเตะมาสามสิบหกนัดชนะมาสิบเจ็ดเสมอสี่แพ้ไปสิบห้าได้มาห้าสิบสามเสียไปห้าสิบสองนะครับผมมีอยู่ห้าสิบห้าแต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบส่วนทางฝั่งสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ลงเตะมาสามสิบหกนัดเท่ากันชนะมาสิบเก้าเสมอสิบแพ้ไปเจ็ดได้มาหกสิบเก้าเสียไปสามสิบเก้ามีอยู่หกสิบเจ็ดแต้มนะครับผมตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สองผลงานการพบกันคู่นี้เคยเจอกันมาสามนัดนะครับผมก็สถิติกินกันไม่ลงนะครับผมชนะกันคนละหนึ่งเกมแล้วก็จบลงด้วยผลเสมอหนึ่งเกมนะครับก็คือเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเสมอกันไปถึงสามประตูต่อสามเลยนะถือว่าเดือดพอสมควรนะครับมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมเริ่มที่เจ้าบ้านคาวเร่นะครับผมสิบนัดชนะมาห้าเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ทำเงินไปที่ห้าเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านตบนอสเคาน์ตี้ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้สองเกมหลังสุดของคาวเร่ทาวก็ชนะรวดทั้งสองนัดส่วนทางฝั่งสต็อกพอร์ตสิบนัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอสี่แพ้ไปสองนะครับทำเงินไปที่สามเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่หกเกมนะครับเกมล่าสุดของเขาก็บุกไปเสมอกับซาลฟอร์ดซิตี้มา สองสองนะครับทำให้สี่เกมหลังสุดของเขาก็ยังไม่แพ้ใครแล้วก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่นะมาดูเกมในบ้านของทางด้านคาวเร่นะครับผมในบ้านเก้านัดชนะมาสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปสี่ทำเงินในบ้านไปที่สี่เกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมนะครับสามเกมหลังสุดในฐานะเจ้าบ้านก็ยังไม่แพ้ใครนะครับผมเข้าวินไปสองจบเจ้าหนึ่งเกมนะส่วนทางฝั่งสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ในฐานะทีมเยือนนะครับผมสิบนัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหกแพ้ไปสองนะครับสต็อกพอร์ตทำเงินนอกบ้านไปที่สองเกมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่เจ็ดเกมเลยนะครับสามเกมล่าสุดของสามเกมล่าสุดในฐานะทีมเยือนของสต็อกพอร์ตก็ยังเอาชนะใครไม่ได้นะครับมาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมคาวดี้เจ้าถิ่นไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมก็คงจะเลือกใช้งานนักเตะชุดเดิมๆที่กำลังฟอร์มแรงนะครับชนะมาถึงห้าจากหกเกมที่ผ่านมาลงประสานงานต่อเนื่องตามระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยจะมีดานิโลออซี่ดาวซันโวของทีมยืนค้ำหน้าเป้าขณะที่อดัมแคมเบลและโรแนนดาซี่ก็ยืนกลางรุกร่วมกันส่วนสต็อกพอร์ตเนี่ยจะบุกมาเยือนแบบมีตัวเลือกใช้งานเกือบครบทุกจุดเช่นกันนะครับแม้ล่าสุดเพิ่งจะเสียอีธานบิสโตเพิ่งจะเสียอีธานบิสโตแบ็กซ้ายตัวหลักที่เจ็บจนถูกเปลี่ยนออกระหว่างเกมเสมอกับซาลฟอร์ด สองสอง คาดว่าอีบูตูรายนะครับที่เปลี่ยนลงมาแทนพร้อมกับยิงตีเสมอเนี่ยจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนอกจากนั้นก็จะเป็นชุดเดิมในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับคาดว่าจะยึดตัวผู้เล่นชุดเดียวกับเกมล่าสุดโดยจะมีแพดดี้แมดเดนนะครับยืนกลางรุกอยู่ด้านหลังคลายบูตันและอิซักโอลาโอเฟ่ลงบู๊ในเกมนี้คราวรี่อาจจะรั้งสถานะต่ำกว่าที่อันดับที่สิบแต่ชั่วโมงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับหลังจากชนะถึงห้าจากหกนัดที่ผ่านมาในลีกแล้วก็เข้าวินในถิ่นติดต่อกันมาสองเกมแล้วนะครับยิงไปสี่ลูกเสียเพียงแค่ลูกเดียวก็คงกลับมาเล่นในบ้านด้วยโมเมนตัมที่ดีขณะที่สต็อกพอร์ตอาจจะบินสูงถึงรองจ่าฝูงแต่ว่าผลงานปัจจุบันค่อนข้างฝืดนะครับกับสถิติเก็บชัยได้เพียงแค่หนึ่งแมตช์ตลอดหกนัดที่ผ่านมายืนยันได้ซ้ำเนี่ยไม่ชนะใครนอกบ้านมาสามเกมนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็ออกไปโดนทรานเมียทีมอันดับสิบสี่ถล่มมาศูนย์ประตูต่อสี่ดังนั้นภาพรวมคาวรี่มาดีกว่านะครับราคาครึ่งลูกเนี่ยอยู่บอลรองน่าจะได้เฮกว่านะ สกอร์ที่ผมคาดการณ์คาร์ดี้จะบุกมาเสมอกับทางด้านสต็อกพอร์ตไปที่ สองสอง นะครับคู่นี้มีลุ้นสกอร์สูงนะเนี่ยคู่ต่อมาเป็นศึกเซกุนด้าสเปนนะครับผมระหว่างอันดอร่าพบกับอมอเรเบต้าเตะกันที่สนามเอสตาดีนาซิอองนาเวลาตีสองครึ่งนะครับราคาบอลเปิดมาที่อันดอร่าเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านอันดอร่านะครับผมลงเตะมาสามสิบนัดชนะมาเจ็ดเสมอแปดแพ้ไปสิบห้าได้มายี่สิบสี่เสียไปสามสิบแปดมีอยู่ยี่สิบเก้าแต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับส่วนทางฝั่งอมอเรเบต้าลงเตะมาสามสิบนัดชนะมาห้าเสมอเก้าแพ้ไปสิบหกได้มายี่สิบสองเสียไปสามสิบแปดมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับผลงานการพบกันของคู่นี้เจอกันมาแค่เกมเดียวนะครับผมก็เป็นทางฝั่งอมอเรเบด้านะครับผมที่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านของอันดอร่าไปที่สามประตูต่อศูนย์นะมาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับผมอันดอร่าสิบนัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสี่แพ้ไปห้าทำเงินไปที่สามเกมนะครับผมแล้วก็เสียไปถึงเจ็ดเกมเลยนะเกมล่าสุดก็บุกไปเสมอกับเลบันเต้มา ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่งอมอเรเบด้านะครับผมลงเตะมาสิบนัดชนะมาสองเสมอสามแพ้ไปห้าทำเงินไปถึงห้าเกมแล้วก็เสียไปที่ห้าเกมนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับเลกาเนสมา ศูนย์หนึ่ง นะครับมาดูเกมในบ้านของทางด้านอันดอร่านะครับผมในบ้านของพวกเขาแปดนัดชนะมาสามเสมอสองแพ้ไปสามทำเงินในบ้านไปที่สี่เกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมสองเกมล่าสุดในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนทางฝั่งอมอเรเบด้านะครับผมในฐานะทีมเยือนของพวกเขาเก้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสามแพ้ไปสี่ทำเงินไปที่ห้าเกมนะครับผมจบเจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปที่สี่เกมสองเกมหลังสุดในฐานะทีมเยือนก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับผมอันดอร่าเจ้าบ้านก็ยังคงไม่สามารถใช้งานแบ็กซ้ายตัวสำรองอย่างมาร์ตี้บิยากับคริสตอสอัลบานิสกองหน้าที่ควงแขนกันเจ็บนะครับแต่ก็ไม่ส่งผลเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับทีมขณะที่แกนหลักหน้าเดิมๆพร้อมออกสตาร์ทตามระบบ สี่ สาม สาม นะครับนำมาโดยสามตัวรุกอย่างยูเรนโรเบเดมานูเนียโตและอีเกบานิโตส่วนทางฝั่งอมอริเบดาผู้มาเยือนเนี่ยต้องเสียเอริกโมรันแข้งแดนกลางที่ติดโทษแบนรวมกับตัวเจ็บหน้าเก่าอย่างอังเคลทอนโซตัวรุกที่หายหน้ามาระยะหนึ่งนะครับก็คงเลือกใช้ตัวผู้เล่นจากช่วงที่ผ่านมาลงประสานงานตามระบบ สี่ สี่ สอง โดยหัวหอกคู่เนี่ยจะเป็นไรอันเอ็ดเวิร์ดกับอีเกอุนซูเอตาอันดอร่าฟอร์มแผ่วสะกดชัยไม่เจอมาติดต่อกันสองนัดขณะที่เกมในบ้านของพวกเขาก็พอยกระดับขึ้นมานะครับเมื่อเก็บไปสี่คะแนนในสองแมตช์หลังสุดนัดก่อนเนี่ยก็ไล่ทุบเรอัลบายาโดลิดทีมอันดับที่เจ็ดมาแล้วดังนั้นกลับมาเฝ้ารังเจอกับอมอริเบดาก็มีโอกาสเก็บสามคะแนนอีกวันนะครับประกอบกับสถิตินอกบ้านทีมเยือนก็เชียร์กันไม่ค่อยขึ้นนะครับโดยเข้าวินไปเพียงแค่สองเกมนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาสิบห้าเกมและแพ้ไปถึงเก้านะดังนั้นทรงบอลอันดอร่ายังดูดีกว่านะครับราคาบอลเปิดมาครึ่งลูกเนี่ยวัดบอลต่อไปดีกว่านะครับ สกอร์ที่ผมคาดการณ์นะครับอันดอร่าจะเปิดบ้านเชือดทางด้านของอมอริเบดาไปที่ สองหนึ่ง นะครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับกับศึกอาร์เจนตินาพรีเมียร์ดิวิชั่นระหว่างยูเนียนซานตาเฟ่พบกับเซนทรัลคอนโดบาเตะกันที่สนามเอสตาดิโอ สิบห้า เดอาบริลนะครับผมเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีราคาบอลเนี่ยเปิดมาที่ยูเนียนซานตาเฟ่เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกมาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผมเริ่มที่เจ้าบ้านยูเนียนซานตาเฟ่ลงเตะมาสิบนัดชนะมาสี่เสมอสามแพ้ไปสามได้มาสิบเสียไปแปดมีอยู่สิบห้าแต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่สิบห้าส่วนทางฝั่งคอนโดบานะครับผมลงเตะมาสิบนัดชนะมาสองเสมอสามแพ้ไปห้าได้มาเจ็ดเสียไปสิบมีอยู่เก้าแต้มตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับที่ยี่สิบสองนะครับผลงานการพบกันของคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับผมก็เป็นทางฝั่งคอนโดบาที่ทำได้ดีกว่านะครับโดยเอาชนะยูเนียนซานตาเฟ่ไปที่สามเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ให้กับยูเนียนซานตาเฟ่ไปที่หนึ่งเกมนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นทางฝั่งของคอนโดบานะครับผมที่เปิดบ้านตบซานตาเฟ่ไปที่ สองศูนย์ มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทั้ง สอง ทีมนะครับผมเริ่มที่ซานตาเฟ่สิบนัดหลังสุดชนะมา สี่ เสมอ สาม แพ้ไป สาม ทำเงินได้ หก เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับเกมล่าสุดของเขาเนี่ยก็บุกไปแพ้กับเดเฟนซ่าจัสติเซียมาที่ สองหนึ่ง นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยหยุดสถิติไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดต่อกันลงไปเป็นที่เรียบร้อยส่วนทางฝั่งคอร์โดบานะครับผม สิบ นัดชนะมา สอง เสมอ สาม แพ้ไป ห้า ทำเงินไปที่ สาม เกม จบเจ้า สอง เกม แล้วก็เสียไปที่ ห้า เกมนะครับ เกมล่าสุดของเขาก็เปิดบ้านเสมอกับทางด้านของเบลกาโนมาที่ สองสอง ทำให้ สอง เกมหลังสุดของทางด้านคอร์โดบายังไม่แพ้ใครเลยนะ มาดูเกมในบ้านของทางด้านซานตาเฟ่กันบ้างนะครับผม เก้า นัดชนะมา สาม เสมอ สี่ แพ้ไป สอง นะครับทำเงินในบ้านไปที่ สาม เกม นอกนั้นก็เสียหมดเลยนะ ถ้าดูอย่างนี้นะครับผมสถิติ สาม เกมหลังสุดในบ้านของซานตาเฟ่ก็ยังไม่แพ้ใครแล้วก็เก็บชัยชนะไปถึง สอง เกมติดต่อกันด้วยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างคอนโดบานะครับผม เก้า นัดชนะมา หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ไป สี่ นะครับผมทำเงินไปที่ ห้า เกมแล้วก็เสียไปที่ สี่ เกมนะครับมาดูความพร้อมก่อนเกมของทั้ง สอง ทีมเจ้าถิ่นซานตาเฟ่ของกุนซือคริสเตียนกอนซาเลสฟอร์มในลีก ห้า เกมหลังสุดของพวกเขาเนี่ยก็เก็บชัยไปได้ สาม นัดนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นวันนี้เนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องหนักใจอะไรนะครับด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ ห้า สาม สอง แดนกลางเนี่ยจะวางมาคินมอสเกราคอยปั้นเกมสนับสนุน สอง กองหน้าอย่างลูคัสกัมบ้ากับอาเรียบาบัวลงบู๊ในเกมนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนกอร์โดบาของกุนซืออาเบลบาโบผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดของเขาก็คว้าชัยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับส่วนสภาพความพร้อมนั้นเกมนี้เนี่ยจะไม่มีคริสเตียนโอคัมโปสอันเดรสเมริงและลาโตโรมอนโตยาที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ช่วยทีมด้านการจัดทัพคาดว่าจะใช้ระบบ ห้า สาม สอง นะครับแดนกลางจะวางเควินบาสเกตคอยปั้นเกมสนับสนุน สอง กองหน้าอย่างโทมัสมารีนาและฟอเรียนมอนซอนนะครับลงล่าตะข่ายร่วมกันเจ้าถิ่นยูเนียนซานตาเฟ่พวกเขาเนี่ยก็คว้าชัยในบ้านมา สอง เกมติดต่อกันนะครับกำลังอยู่ช่วงที่มั่นใจแบบสุดๆแมตช์นี้เนี่ยเตรียมดวลกับกอร์โดบานะครับที่ผลงานนอกบ้านชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเดียดราคาเปิดมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดนะครับเพราะซานตาเฟ่เนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านและผลงานในลีกของพวกเขาก็กำลังทำได้ดีมากๆนะครับชนะมา สอง เกมติดต่อกันบ่งบอกชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยเล่นในบ้านได้ดีเกมนี้เจอกับทีมที่ฟอร์มขาดความสม่ำเสมอมั่นใจว่ายูเนียนซานตาเฟ่มีดีพอจะเบียดเอาชนะไปได้นะครับเกมนี้ฟันธงครับต่อไปที่ยูเนียนซานตาเฟ่ สำหรับที่ผมคาดการณ์นะครับยูเนียนซานตาเฟ่จะเปิดบ้านตบทางด้านของคอร์โดบาไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้า คู่นี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับผมคิดเหมือนกับเฮียโจหรือเปล่าหรือจะสวนเฮียโจคู่ไหนก็สามารถสวนกันได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นบอลคู่เล็กนะครับผมอาจจะวิเคราะห์กันยากสักหน่อยนะเพราะเฮียโจก็ไม่ได้ถนัดทุกลีกขนาดนั้นนะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเฮียโจบอลเต็งกันด้วยนะครับวันนี้เฮียโจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ห้าคู่พรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ